เรามันคนละคนกันครับไอสัตว์อย่าคิดว่ากูจะเป็นแบบมึงอย่าเอากูไปวัดกับคนอย่างมึงกูไม่เป็นแบบมึงใครเอากูไปเทียบบอกกูเหี้ยกูไม่เป็นแบบมึงเพลงต้องมีคำหยาบเพื่อกำราบคนเหี้ยอย่างมึงมีความคิดควายควายอันตรายควายในตัวของมึงโลกหมุนรอบตัวเองเจียนตัวเองควยให้คนแบบมึงปากมันมีราคาใช้คำด่ามากก็เปลืองน้ำลายเกิดมาเดี๋ยวก็ตายควรจะอยู่แบบที่มึงไม่อายเจ็บที่ใจจนแทบจะช็อกใจกูล็อกแม่งมาลงที่กูทำให้เห็นมึงป๊อตเหมือนเป็นก๊อตก็แค่คนไม่รู้ Give me respect ควรจะมีถ้ามึงไม่มีความคิดมึงยังเด็กไอ้แม่เย็ดมึงนิสัยไม่ดีเหนื่อยและกูไม่ทนกูไม่ฟักกูไม่รักกับคนเหี้ยๆกูก็คนกูก็ช้ำต้องมาซ้ำกับเรื่องเหี้ยๆปากมึงอยากจะพูดถ้าพูดไม่ดีก็อยู่เงียบๆโง่ก็แค่เงียบมึงไม่ต้องพูดหุบปากมึงกับกูมันไม่เหมือนกันระวังหมามันหลุดปากมึงมันตัวประกอบมันหลุดฉาก ถ้าปากจะพูดแต่เรื่องเหี้ยๆง่ายๆแค่เงียบมึงลองหุบปาก ความคิดมึงยังเด็กไอ้แม่เย็ดความคิดมึงยังเด็กไอ้แม่เย็ด